สบายดีพี่น้อง ตอนนี้แม่หมอนมาตลาดเซโน ตลาดเช้าเซโนเด้อพี่น้อง มาแวะซื้อลาบ มาหานลาบ ไปซื้อของกินเฮ็ดพาข้าวให้พ่อนางมนเด้อ เฮ็ดพาข้าวลงเพลให้พ่อเพิ่น
เฮ็ดหยังพาข้าวเฮ็ด
นี่ นี่แหละร้านลาบ มาซื้อเอา
เจ้าของร้านลาบเสื้อแดงอยู่
เดี๋ยวนะ
เสื้อแดงเจ้าของร้าน เมียใหญ่อยู่ เมียเจ้าของลาบ
ไปเลาะตลาดนำกันพี่น้อง ว่าสิได้หยัง ไปทางนี้ ซอยนี่ไป เออ ไป ไป จ้า ซื้อแนวกิน
แกงหน่อไม้บ่แม่
ฮะ เออ เด้นางมนต์ว่าสิจับเทานี่ เอาบ่เทานี่ ฮะ เบิ่งเทาด้วยงามบ่ฮะ
งามเลย
งาม
อะไรก็นี่ กอง 5,000 กอง 5,000 เลย
เบิ่งก่อน เบิ่งคืองามอยู่บ่ เบิ่ง เบิ่ง
งามอยู่
โอ้ย เรียบร้อยแล้วคุณแม่เอ้ย
งามอยู่แม่
เอากองหนึ่งก็พอ
ยังกินบ่เบิด
เออ กินบ่เบิด เอากองหนึ่ง เอา
ละลายมาได้ไหม
คือเอากองตัวนั้นบ่ คือมักกองตัวนี้วะ
คือมักกองตัวนั้น
มักกองตัวนี้
ตัวใดก็เอาให้
เออ เออ มักตัวนี้
ตัวนี้เนาะ
เออ ซื้อเทามาลาบพี่น้อง นางมนต์เพิ่นอยากลาบเทา ค่ะพี่น้อง เลาะตลาดเช้า แม่นำกัน
โตธรรมดามันสงครามย่านเศร้านะ ที่เงิน 250,000 ต่อพัน เดี๋ยวนี้ 502,000 บาท
ของหวานเลยเนี่ย
บ่ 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 เอามาไปซื้อหมากไม้เอา ซื้อหมากไม้ใส่พาข้าว
ได้ค่ะ เพิ่นได้ยังทันเลยนะ
เบิ่งมีบ่หน่อไม้ต้มแถวนี้ เออ ซื้อผักหอมก่อน ผักหอมเอาหมดบ่อยู่เฮือน เนี่ย เอาผักหอมนี่ นี่ นี่ มัดเท่าไหร่ หอม ฮะ 3 มัด 5 บ่ เอาสามมัดละ สามมัด 5
ผักอันนี้เด้ 4 มัด 5 ตัวนี้
บ่ บ่เอาอันนั้น
ลำ 53
ถุงเท่าใดล่ะผัก ผักถุงเท่าใดนะ
ถุง 10,000
ฮะ
ถุงหนึ่ง 10,000
10,000 กะหล่ำเด้อ
กะหล่ำกับ 10 คือกัน
เออ เอากะหล่ำกับอันนั้น ซื้อผักพี่น้อง เมื่อผัดใส่กุ้งใส่หมึก
มาอยู่
หมากเล่น เอาหมากเล่น เอาหมากเล่น 5,000 เอาหมากเล่นน้อยเด้อ หมากเล่นน้อยนี่
เล่นน้อยเล่นใหญ่จ้ะ
หมากเล่นน้อย 5,000 เด้อล่ะ
5,000 เล็ดน้อย5,000เล็ดน้อยงามๆเลย
หน่อย
โดยกับหยัง
ไป เลาะเบิ่งหอย หน่อไม้ต้มมีแต่บ้องเนาะอันนี้ เห็ดยังมันจะอยากตัว
นี่
ฮะ
เห็ดหวาน หวานกินชุ่ม หวานจากกะทิ
เห็ดหวานเจ้าสิเห็ดบ่
อืม
โลเท่าใดมัน
ตัวนี้มันญี่ปุ่นโล10ตัวนี้โล8
ฮะ
โลเท่าใด
โล10,000 ตัวนี้โล8
เอาเบิ่งอันมันญี่ปุ่นเจ้านะ
นี่เห็นมันญี่ปุ่นนี่บ่
เอาโลหนึ่ง
แซ่บกว่าหมู่สุด
ซื้อมาต้มหวานนางหลาเพิ่นว่าสิต้มหวานพี่น้อง
ประเภทมันอันนี้ ประเภทมัน เกลือมันด่าง
ต้มหวานมันใส่สังคูบ่ล่ะ
อืม
ตัวนี้แซ่บกว่าหมู่หมด
ซื้อหน่อไม้ต้มพี่น้อง10 บาทเอาถุงหนึ่งละ10 บาท 5,000 กีบเด้อพี่น้องเด้อ 5,000คือ10 บาทเอานะ
เอ้ล่ะ
ปลาโขหน่อย แมงกิโลพี่น้อง
นี่ดอกบวบ ดอกบวบ
หอยสุรี่ หอยซื้อหอยนี่มาต้มเอาบ่
เออ
หอยจูบเลย นางมนต์ให้เอาหอยจูบ ไปเบิ่งหน่วยใหญ่ค่ะ ขายในไรหอยค่ะ
หอยโล7,000จ้า
ฮะ
โลหนึ่ง7,000
เต็มอยู่บ่
เต็มหอยน่ะแค่เรียบร้อย เอาหมดบ่แม่
เอาเบิ้งโลหนึ่ง ไปใส่ลาบเผา
เอา10,000โลครึ่ง เลย10,000กีบ
โอ้โล7,000ให้10,000 บาทนะ
โลครึ่งป้าหา
เว้ย เป็นแผ่น
ใช่ เดี๋ยวไม่ซื้อจะพี่น้ำยานาง ทงเท่าใดน้ำยานางคนงาม
เครื่องแกงน้ำ
มกหน่อไม้ละรอดกินแล้วเด้อ
น้ำยานางทงเท่าใดฮะ
3,000ทงหน่อยทงเดียวน่ะ2,000
เครื่องแกงโตเท่าใด
5,000
เอาเครื่องแกงอันหนึ่งอันน้ำยานางถุงหนึ่ง ซื้อน้ำยานางมาแกงหน่อไม้พี่น้อง
แม่บุกไม่แซ่บมา
เครื่องแกงอยากบ่
อืม
มกหน่อไม้มกเท่าใดล่ะ
2,000 กีบขายให้แน่ขายมุกสามทงมุกห้าหมอมุกน้อยๆมีแต่ข้าวเบื่ออันนี้เพราะมันแซ่บหน่อไม้มะเล
แซ่บบ่
เออหน่วยมะเลเอาตัวนี้บ่
เออเออ
ตัวนั้นแหละ
กันหน่อยนาง
สามมกหาบ่ได้บ่หน่อไม้นะ
เอาให้เจ้าไปแม่มานเขาบ่ได้ขายได้ปกติเขาไหลให้เขา
สามมกหา เอามกหน่อไม้เนี่ยพี่น้อง
มันอ้อมจัง
แม่เอ้ยแม่เอ้ย
ซื้อเขียบหมูพี่น้อง ไปยุบตำบักฮง
แม่เสื้อก่อนนี่
ผักหยังก็ล่ะ
ผักนอด
ผักบางนอด
เออ
เออเอายังอีกบ่นี่ เออเอายังดอกอันนี้นะขอยซื้อได้เครื่องแกงก็ได้
เอาค่อยสิไปชุบแล้วก็เครื่องแกงเออ
เอออันนี้ซุปไปจะไปซุปดอกอันนี้
ก็แซ่บ
ซุปก็เป็นสบดอกหมาก
เออ ดอกหมากบัวแม่ไอ้เจ้าบ่เคยกิน
เคยกินอยู่แล้วของเจ้าว่าสิซุปผักเนาะ นางหลาซื้อผักไปซุปพี่น้อง มาเท่าไรครับผม เอาสองอันก็พอละ
บ่งเลย
ผักบุ้ง
มันขบเบิดเลยล่ะ เออเกม
ผักบุ้ง5,000ซื้อไม่ โลเท่าไรหมักเกี้ยง
ตัวนั้นโล70ตัวนี้โล35เลย มันจะถ่ายรูปมาโล70มาเกี้ยงหวาน
หวานบ่
เอาประกันที่เลย
อันนั้นมันสุกอ๋อสุก
ไม่รวมใน35,000มีแต่ตัวนี้
ฮะ
ราคาเดียว
ดอกไม้บางไม้รวมเท่าไหร่
โล35
เออเอาโลหนึ่งเอารวมใส่
ได้แต่ตัวนี้กับตัวนี้รวม
ฮะ
บ่ได้แต่องุ่นกับหมัง
เออเอาหมากพิล่าหมากพิล่าหมากหนึ่ง
เลยที่ร้านตัวนี้
เออหมากพิล่าหมากม่วงหน่อยหนึ่ง เออเอารวมกันไปนั่นแหละ แล้วก็อีหยัง มังกร เออเอายางกับหมาก
ก้อนเนาะ
เออ เอามันนักด้วยนะ เออ เดี๋ยวผลไม้รวม
ม่วงก็
35,000พี่น้อง
จะแซ่บ
ซื้อยัง
ขาย ได้ยังพวกเจ้านั่น
เออได้หลายอย่างอยู่มาซื้ออันเครื่องใส่ผ้าเข่าต้นสิเฮ็ดต้นให้พอนางมน ไปก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งต้น ซื้อต้นเนาะ ต้นเท่าไหร่นะ ต้น30ต้น30,000ต้นนั้นต้นไหนต้นนั้น
50,000
ต้นนี้ต้น50อะเออเอาต้นนี้ ต้นเดียว ซื้อต้นพี่น้องเพิ่นเฮ็ดต้นเฮ็ดข้าวเขาให้พอนางมน อยากได้อยากกินเนาะหมดหมอท่วงเขาเลยสิเฮ็ดให้ เลาะโซนนี่พี่น้อง มาเบิ่งของกินสุก มีหยังแหน่ในนี่ ออมหยังอันนี้ล่ะ ออมหวายบ่
หวาย
เอาให้แน่
เอา10,000เด้อล่ะ
เลย
เอาแต่ออมนี่แหละเพราะว่า
มียังแน่ก็ จะซื้อแล้วลาบซื้อแล้วแล้วเนาะ
ลาบเอาบ่
ลาบซื้อได้ได้เด้อเด้
อีกอย่างหนึ่งเป็นอะไรมั่มเจ้าแหงยังไม่ได้ขัวเลยเด้อ
หม่ำเฮาก็มีได้อยู่เฮือนค่ะ
เออเจ้าว่าโตลงเมนูอันยูทูบน่ะ
หนังแกงเผ็ด
เฮ็ดให้พ่อ เอาอ่อน
เอาซ้ำนี่แหละเอาออมนี่แหละ ซื้อข้าวปุ้นขาหมูพี่น้อง
เออนางรถอ้ายนางรถแป๊บหนึ่ง
ปุ้นขาหมู2 ถุง ซื้อกระปุ่นขาหมู2 สุด 40,000 สุดละ20,000 กีบพี่น้อง40 บาทสุดละ40 บาท
อ่ะแม่ ขอบใจหลายๆ
อ่ะวันนี้ก็สิเมื่ออะไรแหละพี่น้องของก็ซื้อหลายแล้วอยู่รถพี่ นี่เต็มอยู่รถนี่ ซื้อของหลายแล้วแม่มอนก็สิได้เมื่อเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวพี่น้อง
บายพี่น้อง
บาย